สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เรามาดูป่าแตงของลุงสมชายนะครับ แตงแกเก็บแล้วนะครับ เรามาไม่ทันแกเก็บนะครับ แต่แกยังเก็บยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แกเก็บมีดแรกไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเก็บไปเยอะแค่ไหนนะครับ การเราจะดูแตงโมสุกยังไง เราดูแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาแตงโมที่ลูกสุกกันนะครับ แต่ละคนจะดูแตงโมลูกสุกไม่เหมือนกันนะครับ แตงโมครับ แต่นี่ก็เพลี้ยลงเต็มนะครับ แกปล่อยยาแล้วนะครับ แกไม่ได้ใส่พ่นยาอะไรนะครับ ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับนี่ แตงโมของแกนะครับ ของลุงสมชายนะครับ แตงโมแกงามมาก ลูกใหญ่ดีนะครับนี่ดูแตงโมแกลูกใหญ่มากครับ ดูนะครับ แตงโมมันแก่เต็มที่แล้วนะครับ แต่ยังไม่สุกนะครับ แตงโมแก่ๆแล้ว แตงแกก็มีแมงเจาะเช่นกันนะครับ พวกเสี้ยนดินแทงลูกมันนะครับ ดูครับเสี้ยนดินแทงลูกมันนะครับ เสี้ยนดินแทงลูกเน่าเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเสี้ยนดินพวกมดพวกแมงอะไรนะครับ มันเจาะลูกของมันเสียหายเยอะนะครับนี่ เสียหายเยอะอยู่นะครับ ดูครับแตงโมของแกงามมากเลยนะครับนี่ แต่หนอนเจาะก็เสียหายไปเยอะอยู่นะครับ แตงโมลูกไหนเนาะสุกเรามองหาลูกสุกอยู่นะครับ ไม่มีนะครับ มองหาลูกสุกอยู่ไม่เห็นมีนะครับ ยังไม่สุกนะครับ ลูกนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ นี่ยังไม่สุกนะครับ ตรงนี้นะครับดูศัตรูรอยกินนะครับ ดูเพียบเลยโดนเพียบเลยนะครับนี่ เจาะเยอะมากนะครับ เสียหายเยอะนะครับ จากเสี้ยนดินที่แกดูแลเอาไม่ทันนะครับ พวกแกไม่ค่อยมีเวลานะครับ พวกเสี้ยนดินมดแดงมาเจาะต้นแตงของแกนะครับ แกดูแลไม่ทันนะครับ เอาไม่ทันนะครับ เสียหายอย่างเยอะนะครับนี่ แกเจอประจำแกปลูกประจำแกแก้ไม่ตกนะครับ จะแก้ไขยังไง แกแก้ไม่ได้นะครับ ดูแตงโมลูกไหนเนาะสุกเราจะดูก่อนนะครับ ลูกนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ ยังไม่สุก มีแต่ลูกเจอหนอนเจาะนะครับนี่ดูครับ มันเจาะเต็มนะครับนี่ หาลูกสุกยังไม่มีนะครับ เพราะว่าแกเก็บไปหมดแล้วนะครับ แตงโมสุก ดีลูกนี้พวกนี้ยังไม่สุกนะครับ มันแก่แล้วแต่ยังไม่สุก เราเห็นลูกหนึ่งเดี๋ยว นี่ครับลูกเน่าแล้วกันมีแต่ลูกเน่าแล้วกันนี่ครับลูกนี้ก็เน่านะครับ เน่าเต็มนะครับโดน เพลี้ยโดนไอ้แมงเจาะมดแดงเจาะนะครับ นี่ครับศัตรูของเราก็ตัวนี้แหละครับตัวสำคัญนะครับ จะทำให้แตงโมเราโดนเจาะทั้งสวนทั้งป่าถ้าบางคนนะครับ โดนกันหมดทุกสวนแล้วครับแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าดูไม่รู้ไม่ทันครับ กรุณาตอนที่ช่วงแตงโมเรากำลังจะเริ่มสุกให้พลิกบ่อยๆนะครับดูว่า มีแมงไหมมีอะไรเจาะไหมนะครับ เราจะรู้ได้ ทันท่วงทีนะครับ ว่าเราจะ ได้เก็บ เราจะได้แก้ไขทันนะครับถ้าเรารู้ช้านะครับ แตงโมเราอาจจะเสียทั้งสวนทั้งป่าก็ได้นะครับ ว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับแตงโมเรานะครับ ขั้วเขาก็ออกจากแห้งๆนะครับไปปะแห้งๆนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าแตงโมสุกแล้วนะครับนี่ ขั้วแห้งๆนี้นะครับ หนวดเขาไม่ใช่ขั้วนะครับหนวดเขาหนวดตรงที่ติดกับขั้วเขาตรงนี้นะครับนี่ขั้วเขาหนวดเขาก็จะมา ติดกับตรงข้อตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหนวดของเขาโผล่ขึ้นมา แห้งๆไม่ไหม้หรือปลายไหม้นิดหนึ่งก็ได้นี่มันเกิดสุกแรงแล้วนะครับลูกนี้ แต่ถ้าว่ามันจะมีปลายแห้งนิดตรงนี้นะครับนิดๆตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเขียวขึ้นมาเหลืองๆหน่อยๆแล้วมันจะมาปลายไหม้ตัวนิดหนึ่งนี่คือแตงโมสุกแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนั้นนะครับถ้านี้สุกแรงเลยครับสุกเต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยวพร้อมกินเลยนะครับนี่ ลูก นะครับ ให้เราเขาดูแต่ละคนดูไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะดูลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่แตงโมข้วนยังเขียวยังสดอยู่ผมก็จะไม่เก็บนะครับเพราะว่า แตงโมของเขานี้ แต่ว่า ยัง ชมพูอยู่นะครับยังไม่สุกนะครับ ดูลูกนี้นะครับสุกหรือยัง ดู ลูกนี้ครับนี่ครับนี่ลูกนี้ก็สุกแล้วครับนี่ครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็สุกแล้วครับดูหนวดของเขานะครับจะเป็นปลายไม้นิดเดียวทำให้เห็นชัดเจนเลยครับนี่ เห็นครับเพื่อนๆดูใกล้ๆครับเหลืองเล็กๆนิดเดียวนะดู นี่ครับ การแจกแตงโมให้สุกนะครับต้องดูให้ดีนะครับอย่างนี้ครับ เห็นครับไหมเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ ไหม้ไหมครับไหม้นิดเดียวเห็นไหมครับนี่ดำๆติดนิดหนึ่งครับนี่นะครับ ดูสังเกตดูดีๆครับนี่ ตัวนี้แล้วตัวนี้เขาออกจะเหลืองนิดหนึ่งนะครับนี่ ตัวเขาจะเหลืองนิดหนึ่งมาปุ๊บปลายนี้ปุ๊บเขาจะไหม้ปั๊บ นี่คือแตงโมสุก เต็มที่สุกพร้อมเก็บเลยนะครับนี่พร้อมเก็บเอาไปให้คนกินได้เลยนะครับนี่ แก่เต็มที่สุกเต็มที่นะครับพาไปปุ๊บแดงแน่นอนครับนี่ นี่ครับแตง ถ้าให้ดูอย่างนี้แหละครับ สังเกตดูดีๆนะครับถ้าสังเกตดูตรงนั้นคือแตงโมสุกแล้วนะครับบางคนแตงโมสุกยังไม่น้อสุกไม่น้อบางทีแตงโมไม่ได้สุกตามวันเวลาเท่าไหร่นะครับบางครั้งก็สุกก่อนนะครับบางครั้งก็สุกหลังอยู่ที่ การเจริญเติบโตของเขานะครับว่าเขาโตดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ ตัวนี้เขายังไม่ไหม้เลยนะครับลูกนี้ก็ยังไม่สุกนะ หนวดเขายังไม่ไหม้นะครับ แต่แก่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ค่อยสุกดีนะครับ แต่ผ่าไปแดงไม่อาจจะออกชมพูนะครับ ถ้าแตงโมสุกมันจะดูออกไม่ไหม้ปลายนิดหนึ่งนะครับ เพราะเป็นการบังคับของเขาอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆถ้าใครไม่รู้ว่าแตงโมสุกหรือยังดูแบบไหนนะครับ ดูคลิปของเรานะครับ เราจะรู้นะครับ เราจะสอนนะครับ เราจะแนะนำนะครับ นี่ตัวนี้สุกเต็มที่แล้วครับนี่ ตัวนี้ครับเราดูให้ดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับควรไหมแล้วครับนี่เพื่อนนี่ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ควรก็จะไหม้เลยหนวดของเขาไหม้แรงๆเลยเห็นไหมนี่ นี่ครับเห็นไหมมือที่ชี้อยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมนี่ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่คือแตงโม สุกอย่างแรงเลยครับลูกนี้ ไหม้จนอันนี้แล้วนะครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับดูจะชัดเลยนะ ซูมใกล้ๆแล้วครับนี่เห็นไหมครับนี่ ไหม้แล้วนะครับนี่ นี่คือสุกอย่างแรงนะสุกเต็มที่แล้วครับเก็บเกี่ยวเก็บได้เลยครับตรงนี้สุกแล้วนะครับ เก็บเอาไปขายดีแดงปัดเลยนะครับตรงนี้ นะครับ วิธีการเก็บแตงโมอย่างนี้แหละครับ ดูยังไงว่าสุกก็ต้องดูอย่างหนวด ที่หนวดของเขานะครับ จะได้รู้ว่า แตงโมสุกแบบไหนยังไงนะครับ แตงโมแกก็เก็บแล้วนะครับ แต่วันนี้แกผมคิดว่าแกนัดผมวันนี้บางดีบังเอิญแกอาจจะสุกก่อนนะครับแกอาจจะเก็บเมื่อวานนะครับ ดู เหมือนรอยเก็บเมื่อวานนะครับ เรามาไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่นะครับ เพราะว่าแกอาจจะเอาไปขายอยู่ แกอาจจะมาเก็บวันพรุ่งนี้อีก หนึ่งวันนะครับ แตงโมเก็บแกเยอะมากเลยนะครับนี่ ของลุงสมชายนะครับแตงโมแกงามมากลูกใหญ่ดีนะครับ แตงแกกระดกด้วยนะครับ นี่แกน่าจะเก็บไปเยอะอยู่เอารถ คุณ รถมันรถไปเก็บนะครับดูครับ เอารถมาเก็บนะครับ เห็นลุงสมชายเนาะแกอยู่ไหนเนาะไม่เห็น ไม่มีคนเฝ้าสวนเลยนะครับแกให้ลูกแกมานอนเฝ้า แกเป็นคนไปขาย อันนี้ก็มีเก็บห่างๆนะครับ แตงโม แตงโมสุกหรือยัง ดูแตงโมสุกหรือยังนะครับดู ตัวนี้ก็ อันนี้ก็สุกแล้วนะครับนี่ นี่ครับนี่ แตงโมสุกแล้ว นี่หนวดเขาไหม้เห็นไหมครับมือเขาไหม้เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่สุกเต็มที่แล้วครับพร้อมเก็บพร้อมกินพร้อมผ่าเลยนะครับลูกนี้ แตงโม แค่นี้นะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าแตงโมสุกยังไงก็ดูคลิปนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าแตงโมพร้อมเก็บหรือยังสุกหรือยังนะครับ เราจะมาดูอีกบอกนึงอีกลูกนึงที่ว่าไม่สุกมันจะเป็นยังไง ลูกที่ยังไม่สุกนะครับดอกเขียวๆเราจะหามองดูก่อน แตงโมมีแต่สุกหมดแล้วนะครับนี่ดูแล้วไม่มีตัวไหนว่าไม่สุกนะครับ นี่แต่หนวดเขาเขียวอยู่เลย มือเขาเขียวอยู่เลยนี่ครับนี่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 ครับนี่ลูกที่ยังไม่สุกนะนี่เห็นไหมแต่แก่แล้วนะครับนี่เขียวอยู่นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปของเรานะครับบางทีเจอคลิปใหม่ๆดีๆเราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมได้ดูกันนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ